สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายนะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิงวัวแม่บอกแม่พันธุ์ ประเภทสูงสูงยาวยาวใหญ่ๆครับ สูงใหญ่ยาวหนาลึกนะครับเนาะ ท้องห้าเดือน ท้องห้าเดือน เอส เค ด้วยครับเด้อ วันนี้สิมาเปิดให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะ ได้จับได้จองไว้ไปเป็นในไว้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้ แม่รถบัสนี่นะครับ ความยาว ยาวหนาลึก ประเภทสมดุลเนาะครับเนาะถือว่าสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งตัว ท้อง เอส เค เนาะครับเนาะท้อง เอส เค ได้หาเดือนครับ ใบหลอดครบ ผมสิมาเปิดให้พี่ให้น้องได้จับได้จองในราคามิตรภาพเด้อพี่น้องมื้อนี้ โทรเลยเด้อครับเด้อราคาเราเปิดมิตรภาพครับวันนี้ เปิดราคาแม่ท้องห้าเดือนตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยรับประกันท้อง บ่ให้เอาไปเลี้ยงเสียเวลาเวลาเนาะครับเนาะสำหรับมือใหม่บ่ควรพลาดเด้อครับเด้องัวแม่นี่ เปิดอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน บาทเด้อครับเด้อพี่น้อง แปดหมื่นหกพัน บาทอีสานส่งฟรีถ้าพี่ถ้าน้องสนใจก็โทรเลยนะครับเด้อราคานี่ ราคาพร้อมส่งนะครับ แปดหมื่นหกพัน บาท ความสูงของงัวความยาวของงัวบ่ต้องบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ งัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวกเลยครับเด้อหนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวก ถ้าไผมักไผสนใจ ให้โทรหาผมโดยตรงเลยนะครับเด้อ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ผม รับประกันให้รับประกันท้องรับประกันตำหนิ พี่น้องบ่ต้อง เสียเวลาเวลาในการเลือกซื้อเลือกหาบ่ต้องเสียเวลาเวลาในการเอาไปตรวจท้องตรวจหยังเพราะว่าผมตรวจท้องอุลตราซาวด์ให้เรียบร้อย รับประกันท้องรับประกันตำหนิ ทกถอนสวงสุดสวงหลอดหนาด่างหางดอด เอารับประกันให้เลยครับเด้อ ว่าบ่เป็นโรคเป็นภัยเอาไปเลี้ยงโดย บ่ต้องมีข้อกังขาใจนะครับเนาะ ในราคา แปดหมื่นหกพัน บาทบ่ต้องต่อเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ผมส่งให้ครับ อีสานส่งฟรีเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องสนอกสนใจกะโทรเลยครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า <coughs> หรือไผสิมาเบิ่งโตจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษมาเบิ่งโตจริงถ้ามักก็ค่อยเอาครับบ่มักก็บ่ต้องเอาเนาะครับเนาะ บอกกันง่ายๆครับ ว่าแม่นี่ผมสิบอกลักษณะเด่นของเพิ่นนะครับเด้อเป็นประเภทลูกกระทบเด้อครับเด้อยาวใหญ่หนาลึก แปดหมื่นหกพัน นี่ผมว่า คุ้มพี่น้องถ้าไผสิเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์โทรเลยนะครับเด้อศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้าความใหญ่ความยาวความหนาความลึกมีให้เห็นครับลูกสองในท้องท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเด้อหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ถือว่าเป็นงัวที่สูงอีกหนึ่งตัว ลูกสองในท้อง นิสัยคุ้นเชื่องนะครับเด้อ บ่ซนบ่แหะ เหมาะสำหรับมือใหม่มือเก่าเลี้ยงได้เบิดเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ให้พี่น้องมาเลือก ในราคาที่คิดว่า บ่แพงและก็บ่ถูก เนาะพี่น้องเนาะถือว่าโอเคเลยครับเบิ่งไทยเพิ่นไทยเปิดดีดี ไทยใหญ่ไทยโตนครับ ถ้าพี่น้องมักสนอกสนใจโทรเลยนะครับเด้อศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า ช่วงนี้ก็สิมีงัวงามๆมาเปิดให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับเพราะช่วงนี้ก็ว่างจากหอมกระเทียมมาก็สิมีงัวงามๆมาเปิดหลายขึ้นเนาะครับเนาะพี่น้องกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะกดกระดิ่งติดตามกด subscribe ให้หน่อยด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิป งามๆดีๆ มันสิมีมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ โอ้ยหัวแม่นี่ ซื้อหนึ่งได้สองเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อหนึ่งได้สองครับ ท้อง เอส เค หกเดือนเอ้ยห้าเดือนครับใบหลอดครบ ถ้าพี่ถ้าน้องสนอกสนใจกะโทรเลยครับ ศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า ฮะ หัวอาหารใครมา อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเลยครับเด้อพี่น้องวันนี้ผมก็มีตัวนี้แล้วครับให้พี่ให้น้อง สนอกสนใจ โทรเลยครับ ศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้าซื้อหนึ่งได้สองครับท้องห้าเดือนรับประกันท้อง ราคาราคาพร้อมจบเลยเด้อพี่น้อง แปดหมื่นหกพัน บาทราคานี้งดต่อนะครับ ถ้าใครมักจริงสนใจจริงกะโทรเลยครับเบิ่งความใหญ่ความหนาเปรียบเทียบได้เลยครับฝุ่นโอ่งมังกร โอ่งมังกรนี่ตัวนี้ตัวงัวเนาะครับเนาะ รถไถถือว่างัวตัวนี้ใหญ่ครับ สนอกสนใจกะโทรเลยครับศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า ราคา แปดหมื่นหกพัน พร้อมจบครับ มื้อนี้ผมกสิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ